สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินนะคะ ข้าวราดจานเดียวพร้อมมีขนมสองแพ็คนะคะ เป็นวุ้นกะทิสังขยาฟักทองนะคะ นี่นะคะ ข้าวราดนะคะ ไข่ดาวหนังหมูนะคะ ไม่ใช่ยำนะคะ เราใช้หนังหมูนะคะ ใส่พริกป่นนะคะพริกป่นแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นนะคะ ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็มีปลาช่อนตากแห้งนะคะปลาช่อนแดดเดียวตากแห้งนะคะ ก็ผักก็ผักก็มีแค่ถั่วนะคะ ไม่มีผักเยอะนะคะ เป็นเมนูราดจานเดียวอีกแล้วนะคะ เรามากินกันได้เลยนะคะ เมนูนี้ก็เอาหนังหมูไปต้ม แล้วก็มาใส่พริกป่น แล้วก็คลุกคลุกคลุกง่ายๆ กินง่ายๆวันนี้กินง่ายกินเมนูง่ายๆนะคะ เรากินให้อิ่มท้องก็สบายใจแล้วนะคะ ก็จะมากินนี่เลยนะคะ เป็นข้าวหอมมะลินะคะ อร่อย พร้อมถั่วนะคะ นี่ก็เผ็ดหน่อยใส่พริกป่น อืม ถั่วไม่ ขออภัยนะคะ จามก่อนค่ะ <coughs> เจอกลิ่นพริกป่นแล้ว แบบนี้แหละค่ะ หนังหมูนะคะที่ข้าวราดจานเดียวแล้วกันนะคะ มันรวมหลายอย่างปลาช่อนนี่ข้าวต้มก็ได้นะ อากาศร้อนๆนะคะเอ้ยไม่ใช่อากาศร้อนขออภัย อากาศเย็นๆนะคะ นี่คลุกแบบนี้เลยค่ะ ทำหนังหมูไปต้มกับให้ให้เขานิ่มก่อนแล้วก็มาใส่พริกป่น น้ำปลาเครื่องปรุงรสนิดหน่อย น้ำมะนาวใช้ได้แล้ว หั่นผักชีไข่ดาวหนึ่งฟอง น้องหมาเห่าแล้วค่ะ ไอติมผ่านหน้าบ้านก็เห่า รถจอดหน้าบ้านก็เห่า คนเดินผ่านหน้าบ้านก็เห่า ไม่เขาอยู่ ใส่ขอใส่นี่เลยนะคะ น้ำปลาไม่ได้ใส่ ไข่ดาว วันนี้ก็รสชาติเผ็ดหน่อยเผ็ดโรยพริกป่นค่ะ แซ่บเลยจ้า ขนมสังขยาฟักทองนะคะ แล้วก็วุ้นนะคะ วุ้นอืมแซ่บ กินง่ายค่ะ อะไรคุกคุกขอให้มีนะคะ แล้วก็มาคุกคุกคุก ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอก อืม ใส่ผักชีฝรั่งโรยลงไป กรอบเลยนะคะเนี่ย ปลาช่อน ช่อนตัวเล็ก กรอบมาก เผ็ดนิดหน่อย มะนาว ไอ้นี่มะนาวลูกใหญ่แค่ใส่แค่ครึ่งซี่ เพราะเรากินเอง ไม่ ไม่ชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ อืม ช่อนตากแห้งค่ะ ทอดซะกรอบเลย อืม กรอบ ใส่รวมกันหมดเลย ไม่ต้องหลายจาน กินถั่ว อืม อร่อย อร่อย กินข้าวให้หมดก่อนค่อยกินขนมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทานให้หมดเลยนะคะ ก็ขนมกินที่หลังต้องกินข้าวหมดก่อน ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ ก็ขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ